สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเปิดกล่องให้กับน้องๆด,ดูค่ะมาเริ่มบันทีกล่องแรกกันดีกว่ามาเลย <c oughs> มาเลยมามามา อของแรงนั้นแหมโอ้โหนม่ใช่ของราคาแพงๆขนั้นเลยเรามาดูว่าเราจะเจ๊งหรือเราจะลุ่งหรือเราจะล่วง <c oughs> <c oughs> ดูท่าทางมันจะล่วง <c oughs> เออเมื่อกี้มีชุดแล้วก็ต้องมีหัวไงเจ้าหญิงอ่ะใช่ป่ะเออเดี๋ยดิเฮ้ยเฮ้ยมาไปแล้วเราต้องเบี่ยงเบนความสนใจม่แมตั้งใจละตั้งใจละ G4 4ล้านนะเนี่ย4ล้านสองแต่เราจะเปิดแค่38กลอ่องพอเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจริงไม่ใช่ยันไม่ได้อะไรเนี่ยเมาอ,อะไรอ่ะน้อง เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาลุ้นกันไหมเจ้เอาอยโอ้โห,โห,โอโหบอกเลยว่าโคตรเกลือ โคตรเกลือเราจะเปิดแค่สามล้านแปดนะคะให้จี 4, 4, ซีเหลือสี่แสนเฮ้ยเปิดได้อีกสิบกล่องร้านหนึ่งเฮ้ยอีกเก้ากล่อง,อ 9, องเฮ้ย <laughs> แน่นะกล่องนี้อาจจะมีอะไรก็ได้เอาพักก่อนดีไหมเราอีกแค่ห้ากล่องเท่านั้นห้ากล่องสุดท้ายรุนช่วยเลยคะ่ะห้ากล่องสุดท้าย อ,อ, <c oughs> อีกสองกล่องอีกกล่องนึงทุกทายหนึ่งสิบเ yeah! ก้าเอามาทำไมเอ้ยบ้าบอโคโอแตกมากเลยเฮ้ยก็วันนี้ที่มาเปิดกล่องก็มาเปิดกล่องให้น้องนะคะน้อง อกพี่เปิดกล่องให้ผมหน่อยนี้พี่ก็จะมาเลยมาเปิดกล่องสุภาพ <laughs> สำหรับคนที่ดูคลิปอยู่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะปกคลิปด้วยนะบ๊าา